สวัสดีครับพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคมฮะวันนี้ Famsuk cycling เราก็จะปั่นไปที่ลำพูนนะฮะ น้องหมออิงนะฮะอยากพาไปที่ร้าน Danifa นะฮะคาเฟ่เป็นร้านแบบ สไตล์มินิมอลเล็กๆนะ แล้วก็ เห็นได้ยินว่าเค้กอร่อยนะร้านนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะไปปั่นกันไปลำพูนฮะ วันนี้ก็ปั่นกันไปกัน หกเจ็ดคนนะฮะ นี่ เส้นทางวันนี้ เราเลือกจะไปเส้นทางเลียบแม่น้ำปิงนะ อ่าก็นัดกันตรงปั๊มเชลเหมือนเดิมฮะเจ็ดโมงครึ่งครับผม
นี่นะเส้นทางที่เรามามันก็จะเลียบน้ำปิงอย่างนี้เลยนะทุกคน มันเป็นเส้นทางคลาสสิกอีกเส้นทางหนึ่งนะ ถ้าใคร มาเชียงใหม่แล้วอยากมาปั่นเส้นนี้นี่จะไปลำพูนมาเส้นนี้ได้นะ ถ้าไม่อยากร้อนทั้งขาไปขากลับได้เลยนะทุกคน มันจะไล่ยาวไปจนถึง ตัวเมืองเชียงใหม่เลยนะฮะ นี่ เส้นทางก็จะแคบนิดนึงนะ ขับรถหรือว่าปั่นจักรยานก็ระมัดระวังกันนิดหน่อยนะทุกคน
ตอนแรกตั้งใจว่าจะปั่นไปทางเส้นคันคลองปกตินะที่เคยปั่นแต่ว่าพี่บุ๊กเราบอกว่า เวลาวันนี้แล้วก็อากาศของวันนี้มันร้อนนะฮะก็เลยเราไปกันเส้น เลียบแม่น้ำปิงกันเลยไหมมันร่มรื่นนะฮะ เส้นทางเส้นนี้นะฮะเราก็จะเริ่มจากปั๊มเชลนะฮะแล้วก็เลียบ เลี้ยว ซ้ายมานะฮะ ไปออกวงแหวนรอบสามนะฮะ เราก็จะปั่นกันวันนี้มีน้องมิกกี้นะ มี น้องก้อยเนาะแล้วก็หมออิงนะฮะ แล้วก็คุณภรรยาฮะคุณนาเนาะแล้วก็ มีพี่ตั้มฮะเวโรมาปั่นกับเราด้วยนะนี่เราก็มาแล้วครับเลียบแม่น้ำปิงกันไปเรื่อยๆนะฮะเส้นทางก็จะแคบนิดหน่อยแต่ว่ามันร่มรื่นฮะ เส้นนี้ปั่นได้ชิลเลยนะฮะถ้าใครชอบแบบมีน้ำอยู่ข้างๆปั่นไปเนี่ยอย่างนี้ได้เลยนะฮะเนี่ยโอ้โหวันนี้มิกิลากยาวเลยนะ ขาไปนี่มิกิเป็นคนลากเลยนะฮะนี่เส้นทางสวยมากนะครับมีวัดวาอารามอยู่ขวามือซ้ายมือจะมีตลอด
นี่ตรงนี้จะเป็นเขื่อนนะฮะเขื่อน
ระยะทางวันนี้ก็จากบ้านมาก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าโลนะฮะถ้าใครมาจากนิมมานหรือว่าในเมืองจะประมาณแปดสิบโลได้นะครับ นะถ้าใครชอบเนี่ยบรรยากาศแบบนี้นี่โหต้องไม่พลาดนะฮะ สวยจริงๆฮะ มาวันนี้เราก็ปั่นกันไปเรื่อยๆฮะไม่เร็วเท่าไหร่เพราะว่าเอ่อมีสาวๆตามปั่นมาด้วยนะบอกขอความเร็วไม่ต้องเร็วมาก นี่ชิวๆกันเลยฮะเนี่ยร่มรื่นอย่างนี้เลยนะฮะเส้นทาง นี่ ทั้งขาไปขากลับเราก็เลือกเส้นทางนี้ทางเดิมนะฮะเพราะว่ามันเอ่ออย่างน้อยมันก็มีร่มไม้เนาะให้เราได้พอ เอ่อให้ความ ร่มรื่น ระหว่างทางที่เราปั่นกลับมาเพราะว่าอากาศช่วงนี้เชียงใหม่ก็ถือว่าร้อนครับถ้าออกสายหน่อยก็ร้อนมากครับ นะ แล้วก็ปั่นกันข้ามแม่น้ำปิงกำลังที่จะเข้า เส้นลำพูนแล้วนะฮะนี่เข้าเส้นลำพูนก็จะเจอเนี่ยครับซ้ายมือ นี่ นี่มาถึงหน้าโรงพยาบาลลำพูนแล้วนะฮะ เราก็จะเริ่ม จอดติดไฟแดงกันนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะข้ามเส้นนี้ไปจะเข้าลำพูนแล้วฮะ นี่นะในตัวเมืองลำพูนนี่มันดีนะครับถ้าใครชอบแบบเมืองสไตล์เมืองแบบเมืองเก่าๆหน่อยมีวัดเก่าๆอะไรเงี้ยได้เลยนะ นี่ มาถึงถ้าใครมาลำพูนต้องเจอนี้เลยนะฮะ เขาเรียกว่าซุ้มประตูเนาะ ซุ้มประตูของลำพูนก็จะเป็นอารมณ์นี้นะฮะ ใครที่เคยมาแล้วก็ลองคอมเมนต์ดูว่าเส้นทางนี้เป็นยังไงเนาะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บรรยากาศตรงนี้เป็นยังไงเนาะ ลำพูนมีร้านกาแฟหลายร้านนะฮะแล้วก็ มีสถาปัตยกรรม สวยๆมากมายเป็นแบบ ย้อนยุคอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยเนาะสวยๆเยอะเลยครับ นี่วันนี้ร้านดานิฟ่ามันจะอยู่ เลยตัวเมืองเข้าไปนิดนึงมันจริงๆมันจะออกไปทางถนน ถนนใหญ่ไปแล้วเนาะถนนไฮเวย์เนาะ นะวันนี้มาเราก็หลงฮะ
เอาไปครูครับ
จี พี เอส พาไปอีกคนพาไปทางวันนี้ก็พาไปอีกทาง นี่มาถึงนะดานิฟ่าร้านมินิมอลนะฮะเล็กๆแต่ว่าเฮ้ยถ่ายรูปสวยมากเลยนะ นี่บรรยากาศด้านในก็จะประมาณนี้ฮะ นี่ด้านในร้านเล็กจริงๆ แต่ถ่ายรูปออกมาสวยครับ นี่ ทั้งด้านหน้า ด้านในถ่ายรูปนี่โอ้สวยเลยสวยจริงๆกาแฟถือว่าอร่อยครับเค้กอร่อยนี่ คนนี้แหละที่อยากมา มาเราต้องกินเค้กเขาบอก เค้กอร่อยต้องเติมน้ำตาลหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวขากลับไปเราต้องใช้ พลังงานอีกพอสมควรนะฮะ นี่นะ นั่งกินกาแฟกันสักพักเราก็เริ่มถ่ายรูปแล้วก็เริ่มเตรียมตัวกลับครับ
นี่มาคราวนี้ได้คนละกล่องสองกล่องนะ
กลับเส้นนี้วันนี้เราก็กลับเส้นทางเดิมช่วงนี้ถ้าไปก็จะมีถ้าใครเช็คอินก็จะได้เลโก้นะกลับมาเนี่ยได้มาคนละกล่องสองกล่อง
นะ ได้เลโก้มาตอนนี้ถ้ามาที่ร้าน ก็จะมี ให้เราเช็คอินแล้วก็จะได้
นี่
เลโก้กลับบ้านนะคนละตัวนะครับ
ขากลับมาเราก็เส้นทางเดิมครับ แล้วก็เลียบแม่น้ำปิงเหมือนเดิมเนี่ยพี่บุ๊กถ่ายคลิปให้นะ ตลอดเส้นทางเลยพี่บุ๊กเป็นคนถ่ายคลิปให้ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะที่มาปั่นด้วยกันวันนี้ แล้วถ้าใครที่มาจาก มาจากต่างจังหวัดนะ อยากมาปั่นกับ Famsuk cycling ก็สามารถทักเพจมาได้นะฮะ มาปั่นได้ไม่ได้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไร ก็ สบายๆฮะ เราปั่นกันชิวๆไม่เร็วครับ ใครที่เคยมาปั่นแล้วก็จะรู้ว่า มาปั่นแล้วได้รูปด้วยนะ ได้คลิปกลับบ้านไปแน่นอน รูปนี้สามารถ เอาไว้โพสต์ได้เป็นปีหน้าได้เลยนะ มาปีนี้เก็บไว้โพสต์ไปถึงปีหน้าได้เลย นะ ถ้าใคร ชอบเส้นทางนี้หรือว่าชอบเชียงใหม่ชอบลำพูนก็ทักทายมาได้นะ รอบหน้าจะไปไหนก็ นะฝากติดตามด้วยนี่ตอนนี้ก็มาถึงเชียงใหม่แล้วนะฮะ เห็นเครื่องบินกำลังลงแล้ว ถึงเชียงใหม่แล้วครับ ขอบคุณครับทุกคน